สถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาและรอกใหม่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้โรงเรียนประกาศหยุดเรียนทุกโรง การบริหารการศึกษาก้าวสู่ยุค New Normal
ในท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่เป็นปกติในช่วงนี้ทางกระทรวงเองเนี่ยก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะถือว่าเป็นหน้าที่ของกระทรวงโดยตรงในการที่จะให้การเรียนรู้ไม่หยุดชะงักในช่วงของโควิดในขณะเดียวกันเราก็ต้องเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับแรกให้กับผู้เรียนเราจะพยายามให้ผู้เรียนตลอดจนผู้ปกครองสามารถที่จะเข้าถึงให้ได้ง่ายที่สุดแล้วก็จะมีอีกหลายกลุ่มทีเดียวค่ะที่อาจจะไม่ได้เข้าถึงในเรื่องของออนไลน์แล้วก็ให้เป็นบริบทของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มีการออกแบบการเรียนรู้ไว้อย่างไรก็ดีเนี่ยสถานศึกษาจะต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยเป็นอันดับแรก
วันนี้ผมว่าคนไทยทุกคนหรือมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันหยุดเรียนไม่ได้ มันต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เราไม่สามารถมาเรียนออนไซต์หรือมาเรียนที่โรงเรียนเหมือนปกติเช่นเคยไม่ได้แล้ว เพราะ
ครับ
ความไม่ปลอดภัย
อือฮึ
แต่วันนี้เราต้องปรับบ้านเป็นโรงเรียน เราจะต้องทำยังไงจึงจะทำให้เด็กที่อยู่โรงเรียนอยู่กับชุมชนเนี่ยเขาได้เกิดการเรียนรู้
อือฮึ
ผมเลยมองว่าแน่นอนวันนี้สิ่งที่ผมพยายามหรือท่านรัฐมนตรีพยายามทำอยู่ตอนนี้ก็คือว่าเมื่อเด็กมาโรงเรียนไม่ได้ แต่เขาต้องเรียนที่บ้านเนี่ยทำยังไงเขาจะได้เรียนอย่างมีความสุข
อือฮึ ครับ
และได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ตามศักยภาพของเขาแน่นอนผมคิดว่าสิ่งที่ทำยากที่สุดก็คือการเรียนที่เป็นคอนเทนต์
อือฮึ อือฮึ
แต่สิ่งที่เขาได้มันน่าจะได้เรื่องทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และทักษะทางสังคมที่เขาจะอยู่ร่วมกัน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขตหนึ่ง โดยดอกเตอร์รัตนภูมิโนสุ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทีมบริหาร และผู้อำนวยการสถานศึกษา แปดสิบห้า แห่ง ยึดนโยบาย ความปลอดภัย โอกาส คุณภาพ และประสิทธิภาพ ในการบริหารการศึกษาสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยการจัดตั้งศูนย์โควิด สิบเก้า แต่งตั้งคณะทำงานฝ่ายต่างๆส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบ ดังนี้ หนึ่ง สร้างการรับรู้ความเข้าใจให้บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่และสถานศึกษาในสถานการณ์ระบาดและรอกใหม่ วางแผนกำหนดมาตรการป้องกันโรค ปรับการจัดการเรียนการสอนตามความสนใจของนักเรียน ลดภาระงานครูและนักเรียน สอง ส่งเสริมการปฏิบัติการตามมาตรการด้านสาธารณสุข การฉีดวัคซีนให้ครู บุคลากร ผู้ปฏิบัติงานในสถานศึกษา และจัดสรรเงินโครงการช่วยเหลือ และบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง รายละ สองพัน บาท สาม ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนตามแนว ห้า ออน จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนานวัตกรรม ควบคู่กับหลักสูตรฐานสมรรถนะ อบรมพัฒนาผู้บริหารและครูด้านดิจิทัล และวิทยาฐานะแนวใหม่ สี่ ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยเฝ้าระวังป้องกันกลุ่มเปราะบาง ได้แก่ เด็กด้อยโอกาส เด็กพิเศษ เด็กรหัส จี นักเรียนและครูที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ห้า จัดโครงการพัฒนาทักษะชีวิตนักเรียน ผ่านกระบวนการสร้างแรงบันดาลใจของครู สู่การพัฒนาตนเองของนักเรียนเมื่อต้องอยู่บ้าน ฝึกทักษะอาชีพ ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการแก้ปัญหาบนโลกดิจิทัล ปัจจุบันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม มาตรการป้องกันด้านความปลอดภัย โดยให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคน สร้างภูมิคุ้มกันที่ดี สามารถดำเนินชีวิตยุค New Normal ปรับตัวอยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า ได้เป็นปกติ พร้อมก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงในโลกแห่งนวัตกรรม สังคมดิจิทัล นำพาเด็กและเยาวชนเชียงใหม่ ให้เป็นคนดี มีความรู้ มีความคิด และสมรรถนะการทำงาน ร่วมกันพัฒนาเมืองเชียงใหม่ ให้วัฒนาสถาพร สืบไป